ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ มื้อนี้นะครับ หนุ่มชาวดินจะพามาเฮ็ดมาสร้างบานเกล็ดนะครับ การเอาเกล็ดไม้ใส่ในกรอบบานนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเฮ็ดเป็นกรอบบานไว้นะครับ ตรงกลางก็ยังทันได้มีแนวใส่นะครับ เราจะสามารถใส่เป็นบานเกล็ดก็ได้ ใส่เป็นกระจกก็ได้นะครับ แต่ว่าผม หนุ่มชาวดินนะครับ จะเอาเกล็ดไม้ใส่นะครับ มาเบิ่งนะครับว่าจะมีขั้นตอนและวิธีทำแบบใดนะครับ เชิญชมได้เลยครับผม นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเตรียมก็คือมีเกล็ดนะครับ นี่ครับ เกล็ดไม้นะครับ เกล็ดไม้ เกล็ดไม้ปกติเพิ่นจะวิ่งนะครับ เพิ่นจะวิ่งลายเนี่ยครับ ตรงข้ามกันนะครับ นะครับ ลายประมาณนี้นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ เพิ่นจะบ่ได้แวะ เพิ่นจะบ่ได้วิ่งทั้งสองด้านนะครับ เพิ่นจะวิ่งตรงข้ามกันนะครับ มาก็จะเป็นคิ้วนะครับ นะครับ คิ้วไม้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีไม้ตัวทำขอบสันตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเฮ็ดบานเกล็ดอีกวิธีหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ บานเกล็ดอาจจะมีหลายวิธีนะครับ วิธีทางเกล็ดเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ เกล็ดอาจจะอยู่ข้างในบานแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็เสมอบานนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับ แต่ว่านี่คลิปนี้นะครับ หนุ่มชาวดินจะมาเฮ็ดบานเกล็ดโดยการประยุกต์จากบานที่มีกรอบบานเก่าอยู่แล้วนะครับ โดยเราจะมาใส่เกล็ดเป็นวิธีการง่ายๆครับ มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาต้องเบิ่งก่อนว่าเกล็ดเฮาเนี่ยครับ ที่จะมาใส่นะครับ มีความกว้างอยู่ประมาณเท่าใดนะครับ นี่ครับ ความกว้างนะครับ นี่ครับ ความกว้างของตัวนี้นะครับ นี่ความกว้างของมัน แล้วก็ความหนาประมาณเท่าใดนะครับ เพราะว่าเฮาจะสามารถว่าเฮาจะเอาจำนวนเกล็ดใส่จักเกล็ดนะครับ นี่ครับ เกล็ดที่มันมาเรียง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 ครับ อันดับแรกเฮาก็จะหาแนวระหว่างตรงนี้มาหาตรงนี้ก่อนนะครับ โดยการถ่ายฉากมาเลยก็ได้ครับ ขีดไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ มาเบิ่งวิธีการหาระยะของเกล็ดนะครับ เฮาก็ตัดเศษเกล็ดบางเกล็ดนะครับ มาครับ ตัวอย่างเกล็ดนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะหาความเอียงนะครับ ความเอียงของเกล็ดนะครับ ก็ขีดไว้เลยนะครับ นี่ครับคือได้ขนาดความเอียงนะครับความเอียงของเกล็ดนะครับ เกล็ดทั้งสองข้างนะครับข้างนี้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับข้างนี้ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ เกล็ดมันต้อง มาจบอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาใส่นะครับริมนี้นะครับ ต้องเสมอกันกับไม้ตลอดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ เสมอไม้เสมอไม้ทั้งสองฝั่งนะครับ พอได้ตำแหน่งนี้แล้วนะครับเราก็มาหาระยะห่างนะครับ เกล็ดเนี่ยครับมันต้องซ้อนกันนะครับ เวลาเรามองตรงฉากนะครับมองตรงระดับสายตาตรงฉากเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เกล็ดสองเกล็ดนี่ครับต้องซ้อนกันนะครับ อาจจะขยับได้นิดหน่อยครับนะครับ แต่ว่าอย่าให้หลุดแนวนี้นะครับ ถ้าหลุดแนวนี้ไป เราจะมองเห็นนะครับ ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นต้องให้เกล็ดสองเกล็ดนี่ทับกันไว้นะครับ แนวมองระดับสายตาเนี่ยแล้วมองตาเขามองนี่ครับ นะครับ โดยการเข้ามาแบ่งนะครับ แบ่งเส้นสุดท้ายที่เขาขีดเมื่อกี้นะครับ อันนี้ความยาวอยู่ประมาณ5 เส้นนะครับ ตัวนี้ประมาณ5 เส้นเขาก็แบ่งครึ่ง ก็ได้ประมาณ2 เส้นครึ่งเขาก็ยึดไว้ครับ ทีนี้เขาก็มาใช้ฉากตรงนี้นะครับเนี่ยแสดงว่านี่ครับระดับสายตาเขานี่มองจากจุดนี้ครับ มันอยู่กึ่งกลางเนี่ยมันก็นี่คือจุดเริ่มต้นอันที่สองนะครับ เราก็ใช้คือเก่าครับฝั่งนี้ก็เสมอกับริมไม้ตัวนี้นะครับฝั่งนี้ก็เสมอกับริมไม้คือกันครับนะครับ จับไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ โดยขีดนี่นะครับ เริ่มต้นจากเส้นนะครับ แล้วก่อนนะครับลองขีดเบิ้งนะครับ คร่าวๆนะครับ นี่คือตำแหน่งคร่าวๆซะก่อนนะขีดไว้นะครับ พอเขาขีดแล้วนะครับ จะเลื่อนถุงมือเลื่อนหน่อยนึง ขีดแล้วนะครับ แสดงว่า มันต้องใส่พื้นที่นะครับ ในการเลี่ยงกันไปประมาณเท่าไหร่นะครับพอเขาเริ่มจะขีดเนี่ยเขาก็มาเช็คเบิ้งนะครับ ความยาว ประมาณ 2.5 นะครับ ประมาณ2เส้นครึ่งนะครับ นี่ครับเขาก็เอา2เส้นครึ่งมาหารนะครับ ความยาวของตัวนี้เลยครับ นะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ จากตัวนี้ประมาณนะครับ จากจุดนี้นะครับมาหาจุดนี้นะครับ อยู่ประมาณ29ครึ่งนะครับ แสดงว่า ความยาวของตัวนี้มาหารตัวนี้29ครึ่งเขาก็เอา29ครึ่งนะครับ มาหารกับจำนวนระยะห่างตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยครับ จากเส้นนี้มาหาเส้นเริ่มต้นแรกจากเส้นแรกนะครับ เริ่มต้นแรกมาหาเริ่มต้นอันที่2นี่ประมาณ 2.5 นะครับ ก็มาหารเบิ่งเนาะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ระยะห่างตรงนี้มาหาตรงนี้ก็ 2.5 นะครับแล้วก็ตรงนี้มาให้29ครึ่งนะครับเราเอา29ครึ่งนะครับ มาหารด้วยนะครับ2.5 นะครับ ครับ แสดงว่าเราจะใส่จำนวนเกล็ดอยู่ประมาณ 11.8 เกล็ดนะครับ แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้จุด 8 นะครับ เพราะเราต้องการให้เริ่มต้นเต็มเกล็ดกับลงท้ายเต็มเกล็ดนะครับ เราต้องมาเลือกเอานะครับ ระหว่างจะเอา 11 เกล็ดหรือว่าจะเอา 12 เกล็ดนะครับ แต่ว่าหนุ่มชาวดินบ่อยากให้มันห่างนะครับ ก็เลยเลื่อนเป็น 12 เกล็ดนะครับ เราลองดูนะครับ 29.5 นะครับ มาหารด้วยนะครับ 12 เกล็ดนะครับ แสดงว่านะครับ แต่ละเกล็ดนะครับ ช่องเส้นนี้นะครับ เส้นนี้มาหาเส้นนี้ เมื่อกี้ที่เราทดสอบกันมันอยู่ 2.5 นะครับ แต่ว่าเราจิ้มออกมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ 2.4 2.45 นะ โดยประมาณนะครับ แสดงว่าเราต้องเอา 2.45 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ 2.45 2.5 2.45 ไปเรื่อยนะครับ นะครับ นี่คือระยะที่เราได้แล้วนะครับ ที่จริงนะครับ พอได้ระยะตัวนั้นแล้ว เราก็มาขีดระยะตัวนี้แทนนะครับ นี่ครับ ขีดตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะมาใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็มาขีดระยะตัวนี้แทนนะครับ โดยการตั้งนะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ อันจุดแรกตัวนี้ มานี่ก็ 2.45 แล้วก็มาตำแหน่งบวก 2.45 มาเรื่อยๆครับ จนว่ามาฮอดตำแหน่งนี้นะครับ มันจะได้เป๊ะพอดีเลยนะครับ นะครับ เริ่มต้นขีดได้เลยนะครับ รายละเอียดจะหลายหน่อยนึงครับ ในการแบ่งเกล็ดนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยนึงนะครับ 2.45 นะครับ เดี๋ยวขีดฉากครับ นะครับ หลังจากที่เราขีดครบแล้วครับ เราก็มาไล่เกล็ดนะครับ ว่าใส่จักเกล็ดนะครับ นี่เกล็ดหนึ่งอยู่นี่นะครับ นี่เริ่มต้นจากที่หนึ่งนะครับ นี่เกล็ดที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นะครับ ประมาณ 13 เกล็ดนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้จำนวนเกล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าเราจะเอาความยาวนี่เท่าไหร่นะครับ ความยาวเกล็ดนะครับ ตัวนี้ใส่ตรงกลางนะครับ เราเบิ่งความยาวเกล็ดนะครับ เราจะใส่ความยาวเกล็ดประมาณ 20 เซนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ เกล็ดทั้งหมด 13 อันนะครับ มาเบิ่งนะครับว่าเราสิใส่แบบใดนะ คือเก่าครับ เราใส่ลูกแม็กในการยิงนะครับ ที่เราขีดไว้นะครับ เชือกที่เราขีดไว้นะครับ เรามายิงตามนี้นะ เนี่ยครับ เฮายิงเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลูกแม็กนะครับ ยิงนะครับ มาใส่เลยนะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็มาใส่ตรงกรอบได้เลยนะครับ หาตำแหน่งที่ว่างๆ ยิงนะครับ ครับผม หลังจากที่เฮายิงขอบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่คิ้วนะครับ ใส่คิ้วมาปิดบริเวณนี้ไว้นะครับ บริเวณที่นี้ไว้นะครับ หลังจากที่เฮาแอ่นคิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ การทำบานเกล็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ บ่ยากนะครับผม สังเกตดูนะครับ บานเกล็ดนะครับ เวลาเรามองตรงนะครับ ระดับนี้ครับ จะมองบ่ทะลุบ่สอดนะครับ แต่ว่าช่องระบายอากาศนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับงานไม้มานำเสนอนะครับ เทคนิคการทำงานไม้แบบง่ายๆ นะครับ ใครๆ ก็ทำได้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ